Ectoplasm Exterminator, Primo Ghost Eliminator. Had a partner named Barrelware until the sandwich got stuck down there.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับรายการตำไปดู EP 7 นะฮะ รายการที่จะมาแนะนำเกมมือถือน่าตำให้กับเพื่อนๆ โดยผมคนดีคนเดิมซิกบอยพนักงานป่วยๆ ขี้เบื่อประจำออฟฟิศเกมฟีเวอร์นั่นเอง หลังจากที่แนะนำเกมแนว puzzle กันมาเยอะแล้วนะครับ โอ้โห ขอโทษจริงๆ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เล่นเกมแนวเดิมซ้ำๆไปแบบไม่รู้ตัวเลย แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกลับมาแนวแอคชั่นกันบ้างในเกม Dead End Job ครับ
Ectoplasm is a real ghost chaser, a bona fide rogue spirit eraser.
โดยตัวเกมนะครับเป็นผลงานของทีมพัฒนาเกมอินดี้เล็กๆ อย่าง Ant Workshop ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนึ่งในผู้พัฒนาที่ชื่อว่าคุณโทนี่เนี่ยไม่ใช่คุณโทนี่ที่เพื่อนๆคิดนะฮะ แค่ชื่อเหมือนกันเฉยๆ เขาเคยมีผลงานชื่อดังมาก่อนอย่าง Red Dead Redemption และ Grand Theft Auto นั่นเอง โดยเกมนี้นะครับจะชวนคุณจับอาวุธขึ้นมาไล่ยิง ไล่จับบรรดาวิญญาณก่อกวนทั้งหลาย เพื่อช่วยเหลือเหล่าประชาชนที่ถูกจับอยู่ออกมาให้ได้อย่างปลอดภัย แม้ว่าคอนเซปต์เกมนะครับจะดูคล้ายๆกับ Luigi Mansion อยู่บ้าง แต่แน่นอนว่าตัวเอกของเกมก็ไม่ใช่น้องชายของมาริโอแต่อย่างใด Dead End Job จะเป็นเกมยิงแนว roguelike ขนาดเล็ก ที่พร้อมจะมอบความตื่นเต้นให้กับผู้เล่นอยู่เสมอด้วยการสุ่มทั้งด่าน ทั้งผีที่เราจะต้องปราบ รวมไปถึงไอเทมต่างๆ ที่จะ drop ให้ใหม่ทั้งหมดในแต่ละรอบที่เล่นทำให้ไม่แน่ว่าบางทีเดินๆอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะได้เจอกับ mini boss โดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ก่อนที่ Dead End Job จะพาทุกคนเข้าสู่โลกของการล่าท้าผีนะครับ ตัวเกมจะเปิดตัวด้วยแอนิเมชันสั้นๆ ที่เกริ่นนำด้วยบทเพลงแอบเกรียนนำพาเราให้มารู้จักกับโลกของเกมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ว่าตัวเรานั้นเนี่ยก็คือ Hector Plasm จอมทำลายล้างผู้ทำงานเป็นนักกำจัด Primo Ghost ของบริษัทกูบีกอนมีคู่หูกึ่งที่ปรึกษานามว่าเบริลแวร์ครับซึ่งกินแซนด์วิชและโดนไม้จิ้มฟันติดคอทำให้ชื่อเสียงที่สั่งสมมาเนี่ยตายไปพร้อมกับเธอด้วย ส่งผลให้เฮกเตอร์ของเรานะครับจะต้องทำงานฉายเดี่ยวท่ามกลางการจับตามองของผู้เป็นเจ้านาย และพยายามหาทางช่วยเหลือเธอกลับมาด้วยไปพร้อมๆกัน ซึ่งเฮกเตอร์นะครับจะสามารถทำภารกิจช่วยเหลือครั้งนี้ได้สำเร็จหรือไม่ ก็จะขึ้นอยู่กับฝีไม้ลายมือในการล่าท้าผีของเราผู้เล่นนั่นเอง อย่างที่ได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าเราจะได้รับบทเป็นเฮกเตอร์ที่ใช้ Plasma Blaster เป็นอุปกรณ์ในการปราบเหล่าดวงวิญญาณ ที่ถูกเรียกว่า Primo Ghost ทั้งหลาย ซึ่งเราจะสามารถยิงและดูดเก็บดวงวิญญาณเหล่านี้ได้ แต่ว่าถ้ายิงติดต่อกันนานเกินไปนะครับอาวุธก็จะเกิดการ overheat ซึ่งเราจะต้องรอให้มัน cooldown ซะก่อน จึงสามารถใช้งานต่อไปได้ คล้ายกับอาวุธคู่ใจของลุยจิเลย โดย Prima Ghost ที่เราจับมาได้เนี่ยก็จะถูกนับเป็นเงิน ซึ่งวิญญาณแต่ละดวงนะครับก็จะมีค่าหัวแตกต่างกันไปตามเลเวลของมันนั่นเอง เป้าหมายหลักในการล่าท้าผีในแต่ละวันของเรานะครับก็คือการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในสถานที่ต่างๆออกมาพยายามเก็บเงินให้ได้มากที่สุดครับเพื่อใช้ในการเปิดทางสู่ด่านต่อไปของเกมที่มีอยู่ทั้งหมด4ด่านด้วยกันโดยด่านสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นบอสใหญ่ที่สุดของเกมนั่นเองครับและระดับความโหดกับเลเวลของ Primo Ghost รวมถึงจำนวนประชาชนที่เราต้องเข้าไปช่วยนะฮะก็จะเพิ่มขึ้นตามความยากซึ่งจะสามารถเช็คได้ที่จำนวนน้องผีบน Post-it ที่แปะอยู่บนบอร์ดก่อนเริ่มเกมครับหมายความว่ายิ่งมีน้องผีเยอะเกมก็จะยิ่งยากแล้วก็ท้าทายมากยิ่งขึ้น เมื่อเราจับวิญญาณมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับเฮกเตอร์ก็จะ level up และตัวเกมก็จะทำการสุ่มตัวเลือกเพิ่มความสามารถมาให้เรา 3 อย่างฮะซึ่งจะทำให้เฮกเตอร์เก่งขึ้นพร้อมรับมือกับเหล่า Primo Ghost ที่โหดขึ้นได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังทำการสุ่ม drop item ตามด่านต่างๆที่มีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยบางชิ้นก็จะช่วยเพิ่มเลือดบางชิ้นก็จะเป็นเหมือนกับเกราะที่รับ damage แทนเราได้1ครั้งเป็นต้นซึ่งเฮกเตอร์นะครับจะสามารถเก็บติดตัวเอาไว้ได้2ชิ้นฮะและถ้าเพื่อนๆสามารถจบภารกิจได้โดยไม่ game over ไปซะก่อนนะครับไอเทมเหล่านี้ก็จะติดตัวเราไปในการล่าท้าผีครั้งถัดไปแต่ในทางกลับกันครับถ้าเรา game over นอกจากไอเทมจะหายไปแล้วเนี่ยความสามารถทั้งหมดที่อัปเกรดมาก็จะหายไปด้วยเช่นกันครับตามคอนเซปต์ของเกมแนว roguelite เลยตามที่ได้พูดไปนะครับว่า Dead End Job เนี่ยเป็นเกมยิงแนว roguelite ที่จะทำการสุ่มห้องใหม่สุ่มศัตรูใหม่สุ่มไอเทมใหม่ตลอดการเล่นจนเราเนี่ยแทบจะไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าห้องถัดไปที่เราจะเข้าไปจะได้พบกับวิญญาณแบบไหนกันแน่ทำให้เราจะต้องตื่นตัวอยู่เสมอครับแล้วก็พร้อมรับมือกับอะไรก็ตามที่จะคอยเข้ามาอยู่ในห้องถัดไปและบางครั้งนะฮะการต่อสู้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปด้วยอย่าลืมไปว่าเป้าหมายหลักของเรานะครับก็คือการช่วยเหลือประชาชนและการเก็บเงินแม้ว่าการกำจัดวิญญาณนะครับจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นแต่มันก็แลกมาด้วยความเสี่ยงที่จะ game over ไปซะก่อนที่จะจบภารกิจได้เหมือนกันดังนั้นในบางสถานการณ์เนี่ยการวิ่งผ่านห้องที่เป็นเพียงทางผ่านไปทำภารกิจช่วยเหลือเลยนะครับก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็เป็นได้อย่างไรก็ดีฮะการเก็บเงินภายในเกมนี้เนี่ยสามารถทำได้ทั้งจากการจับ Primo Ghost ระหว่างการล่าท้าผีทำลายของในฉากรวมถึงการทำภารกิจตาม quest ย่อยได้สำเร็จแต่ถึงแม้ว่าการหาเงินจะดูเหมือนทำได้แบบไม่ยากเย็นอะไรนะครับก็อย่าไปชะล่าใจว่าจะค่อยๆเก็บหอมรอมริบทีละนิดเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีการกำหนดระยะเวลาในการล่าของเราอยู่ที่30วันซึ่งการจะออกไปปราบ Primo Ghost 1ครั้งนะครับก็จะนับเป็น1วันทันทีไม่ว่าเราจะสามารถเคลียร์งานได้สำเร็จหรือว่า game over ไปซะก่อนซึ่งถ้าเราเล่นครบกำหนดทั้ง30วันโดยไม่สามารถช่วยดวงวิญญาณของเบอริลได้ทันเนี่ยตัวเกมก็จะทำการ reset เงินแล้วก็ด่านที่เราทำการปลดล็อกมาจากรอบก่อนไปที่จุดเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดโหดไหมล่ะ
Ectoplasm Exterminator, Primo Ghost Eliminator.
งานภาพของเกมนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้เราต้องเหลียวมองอย่างเลี่ยงไม่ได้ตั้งแต่แรกเห็นเลย ด้วยสีสันอันฉูดฉาด และก็ความมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ซึ่งทางผู้พัฒนาเกมเองนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไว้ว่างานภาพนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญเป็นอย่างมากจริงๆ โดยธีมหลักที่พวกเขาวางเอาไว้ครับก็คือต้องการให้ภาพที่ออกมา มีสีสันสะดุดตาแล้วก็ไม่ใช่ภาพพิกเซลทำให้พวกเขาเลือกที่จะใช้ลายเส้นการ์ตูนของ Ren and Stimpy กับ SpongeBob เป็นแรงบันดาลใจครับ จนออกมาเป็น Dead End Job ที่มีภาพการ์ตูนความละเอียดสูง พร้อมแอนิเมชันสุดลื่นไหล ที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์สุดมันให้กับการเล่นของเรา และได้รับเสียงตอบรับในแง่บวกเป็นอย่างมากกับความเป็นเอกลักษณ์ของมัน ยิ่งเมื่อตัวเกมถูกเสริมบรรยากาศด้วย Original Music สุดกวนที่ได้มือดีอย่าง Will Morton เจ้าของผลงานเพลงจากซีรีส์ดังอย่าง Grand Theft Auto มาเป็นผู้ประพันธ์ให้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าการเข้าไปล่าท้าผีของเรานั้นเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกสนานอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว โดยรวมแล้วนะครับ Dead End Job ก็เป็นเกมแนวยิง roguelite หน้าใหม่ที่มีงานภาพเตะตาเป็นเอกลักษณ์พร้อมเพลงประกอบที่จะมอบประสบการณ์กวนๆปนแปลกใหม่และน่าสนใจไปพร้อมๆกัน และสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมสบายๆ เล่นแก้เบื่อได้เรื่อยๆ อยู่แล้วก็ Dead End Job นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะตอบโจทย์อย่างลงตัวได้เลยทีเดียวครับ